ไหว้เจ้าที่ ไหว้ศาลพระภูมิ ไหว้ศาลตายาย ทริคเสริมเฮง ของบูชา และคาถา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การไหว้เจ้าที่ ไม่ว่าจะเป็นศาลพระภูมิเจ้าที่ หรือศาลตายาย ถือเป็นการเปิดดวงเอาฤกษ์เอาชัย ในช่วงแรกของการเริ่มต้นปีใหม่ และเพื่อเป็นสิริมงคลได้ตลอดทั้งปี อันดับแรกของการไหว้เจ้าที่ คือการเปลี่ยนที่อยู่อาศัยของพระภูมิเจ้าที่ โดยวิธีการมีดังนี้ ดูที่ศาลพระภูมิว่ามีอะไรแตกหัก ชำรุด หรือเสื่อมโทรมลงบ้าง หากมีให้รีบซ่อมแซม หรือเปลี่ยนทันที แต่ถ้าหากใครอยู่ที่บ้านจัดสรร หรือคอนโด ที่ไม่สามารถเปลี่ยน หรือซ่อมแซมเองได้ ให้เตรียมของไหว้แทน ประกอบด้วย ดอกไม้ พวงมาลัย ข้าวสวยหุงใหม่ ของคาว เช่นหัวหมู เป็ด กุ้ง ปู ปลาทั้งตัว ของหวาน เช่นทองหยิบทองหยอด ฝอยทอง มะพร้าวน้ำหอมอ่อน นม เนย ผลไม้ต่างๆ ยกเว้นผลไม้ที่มีชื่อไม่เป็นมงคล เช่นมังคุด ละมุด พุทรา ลางสาด โดยของไหว้เหล่านี้ สามารถนำไปไหว้ได้ทุกครั้ง และในโอกาสต่างๆได้ เช่นวันเกิด วันปีใหม่ เป็นต้น จากนั้น ทำการจุดธูปเก้าดอก และท่องคาถาบูชาศาลพระภูมิ คาถาบูชาศาลพระภูมิ พระชัยมงคล ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภูมิมัสมิง ทิสาภาเค สันติภูมิมา มหิทธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจะ สามจบ แล้วให้ขอพรด้วยใจที่มุ่งมั่น และมีสมาธิ โดยแนะนำให้ขอพรเท่านั้น ไม่แนะนำให้บน นอกจากนี้ บริเวณข้างๆ หรือใกล้เคียง จะมีศาลตายายอยู่ด้วย คุณจะต้องเตรียมการไหว้เพิ่มอีกหนึ่งชุด แต่เปลี่ยนจากธูปเก้าดอก เป็นห้าดอก เพื่อไหว้ศาลตายาย คาถาไหว้ศาลตายาย ตายายยสมิง ทิสาภาเค สันติ ตายายเทวา มหิทธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจะ สามจบ สิโรเม ขอเดชะตายายเทวา เจ้าของที่ ขอให้ช่วยดูแล คุ้มครองรักษาบ้านเรือน แล้วบอกชื่อสถานที่ และข้าพเจ้า ผู้อยู่อาศัยณที่นี้ คำอธิษฐาน โสติ ชัยยะ ภวันตุเม เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง